สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ นะครับ เหมือนเดิมครับ วางก่อนล่วงหน้า หนึ่ง วันครับ สำหรับลาวพัฒนารอบที่แล้วเด่นหนึ่งมาเด้งบนล่างนะครับ จอหกเก้าชุดวินครับ แตกศูนย์หกเก้าชุดวินนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับลาวพัฒนาเด่นเริ่มกลับมาเดินนะเด่นเริ่มกลับมาเดินสองรอบติดครับ เด่นตัวเน้นนะครับ เริ่มกลับมาเดินสองรอบติดแล้ว ลุ้นกันต่อครับ ว่ารอบนี้จะเป็นเช่นไรครับ ออกประหยัดตัวเลขไหมก็ประหยัดเหมือนกันนะ มีแค่สี่ตัว ศูนย์ เก้าหก ศูนย์เก้าหก ใช่ไหมแป๊บนึงครับ ศูนย์เก้าหก อ่า ศูนย์เก้าหกหนึ่งศูนย์ครับ เก้าหกหกเก้า ให้หน้าเบิ้ลต่อ และเผอิญเรื่องของเรื่องมันชนกันที่หนึ่งครับ แต่ก่อนลาวพัฒนาถ้ามาหนึ่งแต้มเนี่ย มาเบิ้ลรอบต่อไปบ่อยมากครับ และมันชนกับสัญญาณ เก้าหกหกเก้า เก้าหกหกเก้า เนี่ยเพราะอะไรถ้าคุณพวกเล่นยี่กีจะรู้ครับ สัญญาณ เก้าหกหกเก้า ตามเบิ้ลตองสามรอบครับ <laughs> แต่สำหรับลาวพัฒนาไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่เรื่องเรื่องคือมันชนกันที่หนึ่งแต้มด้วย ทั้งหนึ่งแต้มทั้งหกเก้าเก้าหก รอบนี้ระวังเบิ้ลให้ดีครับ ส่วนตัวผมรอบนี้เด่นที่ผมได้ศูนย์รอบที่แล้ว รอบนี้ชนกันที่เก้าครับ ก็เด่นสุดเก้าครับ ยังรันยังรันสูตรที่มันเดินต่อเนาะ เก้าครับ ขาลุดขาวิ่งจัดเก้าครับ ขาลุดขาวิ่งจัดเก้า เหมือนเดิมครับ ชุดวินครับ ชุดวินก็จะวินให้ ห้าหางไอ้ห้าตัวนะครับ แล้วก็สามารถนำไปเล่นทั้งลาวพัฒนาหกตัว และลาวพัฒนาสี่ตัวครับ คนชอบวินก็คือส่วนมากจะเป็นคนชอบเจาะไม่ชอบรูดชอบวิ่งนะครับ ชุดวินจะได้หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้าครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า เนาะ โอ้รอบนี้ตัดหลายตัวเลยชอบหลายตัว ห้าก็ชอบ ห้าก็ชอบ เพราะมันเพราะมันเคยออก หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันตามพี่น้องบนล่างครับ มันตามทั้ง ห้า หก สี่ ห้า เลย แต่เรื่องเรื่องมันชนกันที่เก้าเลย ตัดสินใจเอ็นเอียงไว้ทางเก้าครับ ขาลุกขาวิ่งจัดเก้าครับ ขาลุกขาวิ่งจัดเก้า เหมือนเดิมครับ ผมก็จะตัดชุดสิบหางเนี่ย ให้เหลือหกหางเป็นเลขที่ผมชอบ และจะเป็นสามหางที่ผมชอบมาก และผมก็จะวางในลำดับต่อไปนะครับ หนึ่งเก้า สองเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า เจ็ดเก้า ครับ ในสูตรเก้ารองสองครับ ในสูตรเก้ารองสอง ถ้าไม่ชอบเก้าท่านอาจจะเล่นสองก็ได้นะ หนึ่งสอง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดหกครับ หนึ่งสอง เจ็ดสอง เจ็ดหกครับ มัดตัวรองเข้าไปครับ ครับ มัดคือสองครับ เอาสองมัดเข้าไป นะครับ สองหนึ่งเก้า สองสองเก้า สองเก้าเก้า สองเจ็ดเก้า สองหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดสอง สองเจ็ดเจ็ด แล้วก็สองเจ็ดหกครับ แล้วก็มีสามหางที่ผมชอบนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสอง เจ็ดสองครับ เนาะแล้วก็มาใช้ได้แค่สามตัวนี้นะ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เนาะก็ไอ้สามตัวนี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยหกตัวนี้ก็ อีกสามหางที่เหลือก็ลดหลั่นลงไปแล้วกันนะครับก็สุดแท้อะไรที่ท่านแล้วกันจะเล่นจะเล่นยังไงก็ ขอให้เครดิตฟูครับขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับขอให้เฮงขอให้มันหมานครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม